สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happy Place นะคะ พื้นที่ความสุขค่ะ
วันนี้ชุดสวยอ่ะเอออวยแล้วหนึ่ง
วันนี้พบกับเราสองคนนะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องตรุษจีนแน่นอนแดงซะขนาดนี้
ใช่หรอเออแดงขนาดนี้ก็ต้องตรุษจีนละค่ะคุณผู้ชม
<laughs> แดงขนาดนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารไหว้ตรุษจีนค่ะซึ่ง
ค่ะ
นอกจากจะเสริมมงคลแล้วนะคะ ยังต้องเสริมสุขภาพดีด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าตรุษจีนนะคะก็เป็นวันที่เราเนี่ยรวมญาตินะคะ มีการไหว้บรรพบุรุษนะคะ
ค่ะ
เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็คือการไหว้อาหารตรุษจีนเนี่ยเราก็จะต้องเลือกแบบที่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะว่า บางครอบครัวนะคะก็อาจจะมีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกอาหารเนี่ยก็จะต้องมีข้อควรระวังค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะอะเรามาเริ่มกันที่อาหารคาวกันเลยนะ
อืม ค่ะเมนูคาวก่อนเลย
อาหารคาวค่ะ เป็นส่วนสำคัญในการไหว้ตรุษจีนค่ะ เพราะว่าไม่เพียงแต่เสริมความเฮ่งเฮ่งเฮ่งนะคะ
อืม ค่ะ
เรายังต้องส่งเสริมสุขภาพเราให้สุขภาพดีด้วยค่ะ
อา ใช่
เพราะฉะนั้นเราควรเลือกปลาค่ะ
ค่ะ
ปลานี่แบบ <tsk> จริงๆมันมีประโยชน์นะเออเลือกปลามาเป็นอาหารไหว้ถือว่าเป็นการเสริมความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองและสุขภาพดีค่ะ
มีประโยชน์มาก ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและไขมันต่ำค่ะอันนี้คือสำคัญไขมันต่ำนะค่ะต่อไปก็เป็นหมูเนื้อแดงหมูเนื้อแดงนะคะเสริมความแข็งแรงความมั่งคั่งแล้วก็ถ้าอยากสุขภาพดีนะคะเราก็ควรเลือกเนื้อหมูเนื้อแดงมากกว่าหมูสามชั้นเนาะ
อา สุดยอด อา อืม อาหมูติดมันอะไรอย่างงี้
แต่มันก็อร่อยไงแต่แบบว่าเราเพื่อสุขภาพใช
ไม่ อา ช่วงนี้เราก็รักษาสุขภาพนะคะอืม
่ เราเป็นหมูเนื้อแดงดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ส่วนวิธีการปรุงอาหารนะคะควรใช้วิธีการนึ่งต้มตุ๋นอบ
อา
นะ มากกว่าการทอดหรือผัดค่ะเพราะว่าการทอดหรือผัดก็จะใช้น้ำมันค่ะ
ค่ะ อา
ซึ่งก็ส่งผลไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเนาะถ้าเรากินีเยอะเกินไปใช่ไหมแล้วก็น้ำมันนะคะถ้าเราจำเป็นต้องใช้นะคะควรเลือกน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวค่ะเช่นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันดอกทานตะวันนั่นเองค่ะพี่ฝน
ไม่ค่อยด ค่ะ อืม อาค่ะ
แล้วก็ส่วนสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่ติดมันอย่างที่บอกไปอย่างหมูสามชั้นเปลี่ยนเป็นหมูเนื้อแดงดีกว่านะคะเพราะว่ามันไม่ติดมันหรือว่ามีหนังน้อยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีไขมันสูงด้วยค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการกินหัวกุ้งเพราะว่าหัวกุ้งมีคอเลสเตอรอลสูงนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เรามาดูกันที่ผลไม้กันบ้างนะคะผลไม้เนี่ยไม่เพียงแต่เสริมความโชคดีนะคะแต่ยังช่วยให้เรามีสุขภาพดีด้วยค่ะโดยผลไม้ที่ควรเลือกนะคะก็คือเลือกผลไม้ที่มีวิตามินสูงมีกากใยสูงค่ะได้แก่ส้มค่ะส้มเนี่ยถือเป็นผลไม้ที่ช่วยเสริมความโชคดีนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม นี่ค่ะวันนี้แล้วก็มีส้มมาด้วย
ค่ะแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยในวันตรุษจีนนะคะเรามาต่อกันที่แอปเปิลค่ะแอปเปิลเนี่ยเสริมความสงบสุขแล้วก็ความโชคดีค่ะ
ใช่ค่ะ
แก้วมังกรค่ะแก้วมังกรนะคะก็จะช่วยเสริมความอุดมสมบูรณ์แล้วก็โชคลาภค่ะส่วนผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนั่นเองค่ะเช่นองุ่นหรือสับปะรดนะคะเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ
อืม ค่ะ เนาะบางทีเราก็ลืมคิดไปเลยนะว่าผล่ไม้เนี่ยบางอย่างอะเราก็คิดว่ามันดีอะแหละแต่ว่ามันมีน้ำตาลนะ
ใช <chuckles> ใช่แต่ที่บ้านเราอาจจะมีผู้สูงอาย
ใช่ที่ต้องหรือว่าผู้ที่ต้องควบคุมน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเลือกให้มันน้อยลงเนาะน้ำตาล
ุ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะมาถึงขนมค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้
เราควรเลือกขนมนะคะที่มีไขมันน้อยในการทำนะคะเช่นขนมสาลี่ค่ะขนมชนิดนี้นะคะจะเสริมความเจริญรุ่งเรืองและความสุขของเรานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
ขนมถ้วยฟูค่ะแหมมันก็ฟูนะ มันก็ต้องส่งเสริม
ใช่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าแบบอา
ความสำเร็จแล้วก็จะรุ่งเรืองฟูเหมือนขนมค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นขนมไข่ค่ะเสริมความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความสุขค่ะ
ค่ะ
และเสริมสุขภาพดีด้วยการรับประทานขนมแต่น้อยค่ะอย่าม่วนอย่าจอยเยอะนะ
อืม อร่อยแต่ว่าเราก็รับประทานแต่น้อยดีกว่า
เอออร่อยกินแซ่บ เออกินอย่างละนิดๆพอค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะคือขนมที่มีสีสันฉูดฉาดค่ะพี่ฝน
อืม สีสวยสดเชียวโอ้โฮ
เออสวยแบบโอ้โฮ 800เมตรก็เห็นอย่างงั้นก็อันตรายนิดหนึ่งเออค่ะหรือว่าขนมที่มีน้ำตาลสูงไขมันสูงอร่อยปากลำบากสุขภาพค่ะ
<chuckles> ไม่ไหว อืมถูกต้องค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะสำหรับการเลือกอาหารไหว้สำหรับตรุษจีนนะคะนอกจากจะเสริมความสิริมงคลแล้วก็ยังต้องคำนึงถึงสุขภาพด้วยนะคะโดยการคำนึงถึงเลือกการเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะโปรตีนสูงแล้วก็ไขมันต่ำมีวิตามินแล้วก็กากใยสูงด้วยนะคะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆค่ะอืม
อืม ค่ะอย่างเช่นวันนี้เนาะเราก็เอาส้มมานะแหม่ว่าแล้วก็อยากกิน
ใช มีวิตามินซีสูงแล้วก็มีกากใยสูงด้วย
เออ ใช่ค่ะ perfect ค่ะส้มแล้วก็อย่าลืมกินน้อยๆอย่างที่พี่ฝนบอกเนาะน้ำตาลอะไรอย่างงี้มันก็เยอะบางที
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะโอเค
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไปเลือกซื้ออาหารไหว้ตรุษจีนนะคะเพราะว่าตรุษจีนนี้เนี่ยนอกจากก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ไปแล้ว ค่ะ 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 แข็งแรงร่ำรวยสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ